ครับคุณผู้ชมครับถึงช่วงเวลาของ Approved by Dr. Smith แล้วนะครับช่วงเวลาที่เราจะมาไขปัญหาข้อข้องใจเกี่ยวกับสุขภาพที่ส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆนั่นเองครับคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าแหมพออายุเกิน 30 ขึ้นไปแล้วนะครับมักจะลืมนั่นลืมนี่ลืมกุญแจรถบ้างคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกสมองตื้อๆนะครับเลยเกิดข้อสงสัยที่ว่าเมื่อคนเราอายุมากขึ้นแล้ว สมองของเราก็แก่ขึ้นไปตามวัยจริงหรือไม่สำหรับความเชื่อนี้ จริงครับ Approve สมองเป็นอวัยวะสั่งการการทำงานทั้งร่างกายของคนเรา ซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่าต้องดูแลรักษาให้ดีที่สุด อย่าให้เสื่อมก่อนวัยอันควร ซึ่งปัจจุบันนี้มีอัตราของคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมก่อนวัยอันควรมากขึ้น โดยปกติเมื่ออายุมากขึ้น เซลล์สมองจะค่อยๆ ลดลง และไม่มีการสร้างเซลล์ใหม่ทดแทนส่วนที่ตาย ความสามารถในการจดจำเรื่องราวต่างๆ จึงถดถอยไปตามวัยที่มากขึ้น มีอาการหลงลืม คิดอ่านช้าลง เข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมในวัยสูงอายุ แต่เราสามารถลดความเสี่ยงหรือชะลอการเสื่อมของสมองได้ โดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิต หากิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานของสมองและระบบประสาท เช่นการออกกำลังกาย ซึ่งทำให้ไหลเวียนเลือดในสมองเพิ่มมากขึ้น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ที่มีส่วนช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อม และป้องกันการหลงลืม อย่างสารสกัดจากใบแปะก๊วยรวมถึงการอ่านหนังสือ เพื่อให้สมองได้ทำงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สมองแข็งแรงครับ อย่าลืมดูแลสมองของเรานะครับด้วยการพัฒนาทักษะต่างๆ หลาย ๆ ด้านจะทำให้สมองของเราไม่แก่ก่อนวัย และที่สำคัญที่สุดครับ หาอาหารที่มีประโยชน์นะครับมาบำรุงรักษาร่างกายของเรา และก็สมองของเราอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยล่ะครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการดร.สมิทธิ์แล้วนะครับสำหรับออนไลน์คลินิกครับแน่นอนอยู่กับน้องชอนอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่พี่โอ๊คตั้งใจเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเลยครับผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเช่นทาง
ครับ อืม
Twitter นะครับที่ @doctorsmithtv แล้วก็ทาง Facebook นะครับที่ www.facebook.com/doctorsmithtv ครับวันนี้ก็มีคำถามมา 2 คำถามด้วยกัน
ได้เลยครับ
มาจาก Facebook ทั้งคู่เลยนะครับมาที่คำถามแรกกันเลยนะครับมียาทาหรือยานวดที่ช่วยรักษาเอ็นร้อยหวายอักเสบได้ไหม
อืม
ตอนที่ชอนเนี่ยเอ็นร้อยหวายขาดตอนนั้นหรือว่าอักเสบตอนนั้นเนี่ยมียามาทาบ้างไหมครับ
อืม เบื้องต้นเขาจะมียาแก้ปวดหรือว่าลดอักเสบนะครับกับพวกยาทาเบื้องต้นก็พวกยาที่มีฤทธิ์ในการบรรเทาปวด
ครับ ก็จริงเลยนะครับเพราะว่ายาทาส่วนใหญ่จะเน้นวิธีการบรรเทาอาการปวดอาการอักเสบนะครับก็จะทำให้อาการเนี่ยทุเลาลงแต่ต้องใช้ถูกวิธีด้วยนะครับก็คือเวลาทาเนี่ยทาเฉยๆ
อืมอืม อืม อืม ใช่
ไม่จำเป็นต้องไปบีบนวดบางคนเนี่ยไปนวดไปดัดมันนะครับ
ใช่อย่าไปนวดมัน อืม
จากอาการเอ็นที่อักเสบอยู่แล้วหรือว่าขาดอยู่แล้วอาจจะทำให้มันบาดเจ็บมากขึ้นไปอีกนะครับ
ถูกต้องครับ
แค่ทาเท่านั้นเองเพื่อให้ตัวยาซึมเข้าไปและออกฤทธิ์ลดอาการปวดลดอาการอักเสบลงนะครับการนวดไม่ได้ช่วย
อืม อืม ครับ อืม
นะครับยกเว้นแต่ว่านะครับมันมีอาการอื่นๆมาเช่นแบบเกิดอาการติดขัดหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
คุณหมอก็จะสอนอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเป็นการใช้งานที่ต่างออกไป
อืม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เป็นการบาดเจ็บแบบนี้หลีกเลี่ยงการนวดไว้ก่อนเลยจะดีที่สุดครับ
ครับ
มาดูคำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
อืม
ถ้าเอ็นร้อยหวายขาดจะมีโอกาสต่อไม่ติดไหมถ้ามีทำไมถึงต่อไม่ติดและจะอันตรายหรือเปล่า
อืม
เคยกลัวไหมเรื่องนี้
เคยนะครับ
<laughs> เกิด
อืม
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าจะต่อติดหรือเปล่าอันนี้คงต้องถามท่านอาจารย์แล้วล่ะครับ
อืม ครับผม
ท่านอาจารย์ครับมีโอกาสที่มันจะต่อไม่ติดแล้วก็เป็นอาการเรื้อรังบ้างไหมครับ
อืม
โดยปกตินะครับถ้าเอ็นร้อยหวายฉีกขาดแล้วนะครับเอ็นจะไม่สามารถ เชื่อมกันได้เองนะครับเพราะว่าส่วนที่มันขาดเนี่ยก็จะมีกล้ามเนื้อที่จะคอยดึงทำให้ปลายทั้งสองเนี่ยแยกออกจากกันห่างกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ส่วนที่ขาดนะครับซึ่งเป็นช่องว่างอยู่ตรงนั้นก็จะทดแทนด้วยพังผืดนะครับซึ่งพังผืดนั้นก็จะมาเติมเนื้อตรงนั้นให้เต็มได้แต่พังผืดตรงนั้นเนี่ยเป็นอวัยวะที่ทนต่อแรงกระทำหรือว่ารับแรงได้น้อยนะครับซึ่งทำให้มีโอกาสจะฉีกขาดใหม่ได้ซ้ำได้ง่ายนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อเกิดภาวะที่ เอ็นฉีกขาดแล้วไม่ได้เย็บซ่อมเนี่ยทำให้เอ็นเนี่ยสูญเสียระยะความตึงของมันทำให้เอ็นมันหย่อนนะครับผู้ป่วยก็จะมีปัญหาเรื่องของการอ่อนแรงนะครับทำให้เดินได้ไม่เต็มที่นะครับเขย่งหรือจะเดินเนี่ยก็จะอ่อนแรงครับผม
ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะครับจะเห็นเลยว่าการบาดเจ็บเนี่ยนะเวลาแก้ไขเนี่ยยากกว่าการป้องกันเยอะเลย
ใช่ครับ
นะครับผมนี่ขอบคุณชอนมากๆเลยนะครับ
ครับผมครับพี่โอ๊คครับขอบคุณครับ
มีผลงานอะไรบ้างครับให้พวกเราติดตามตอนนี้ครับ
ได้ครับนะครับก็เดี๋ยวจะมีละครนะครับ4เรื่อง4แบบ4รสให้ดูกัน
ยังไงบ้างครับ
มันก็จะมี character ที่แตกต่างบางทีชอนจะแอบเป็นผู้ชายที่ร้ายๆกับ
อ๋อเหรออ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
นางเอกนิดนึงบ้าง ใช่มีหลายอาชีพมีเดี๋ยวมีเป็นหมอด้วยครับพี่โอ๊ค
อ๋อเหรอ
นะครับเดี๋ยวเขาต้องมา
เดี๋ยวจะรอดูนะว่าจะเหมือนขนาดไหนครับผม
ต้องปรึกษาพี่โอ๊คหน่อยนะครับผมแล้วก็หนังสือนะครับเป็น
ครับ
Pocket Book รวบรวมความคิดทั้งหมดนะครับก็คืออยากให้สนับสนุนเพราะว่ารายได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับจะไปร่วมสร้างอุโบสถวัดที่ชอนได้บวชนะครับ
อืม อ๋อครับ
ที่เมืองไทยแล้วก็พม่าด้วยแล้วก็ร่วมให้กับ มูลนิธิ สัตว์ปากเกร็ดนะครับน้องหมาปากเกร็ดเนี่ยก็อยากให้มาร่วมทำบุญกันเยอะๆแล้วกันครับ
อืม ครับ โอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่นะที่ทั้งมีความคิดและก็มีความสามารถเลยทีเดียว
ครับผม
ครับอย่าลืมนะครับติดตามสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพผ่านไลฟ์สไตล์สบายๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์เวลาเกือบๆ 5 โมงเย็นทางช่อง 5 อย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ ดร.สมิทธิ์ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Dr. Smith.